สวนสวรรค์ บนแดนดิน ในสมัยราชวงศ์ซง มารดาของตงพอหวีชื่อ ซึ่งได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นท่านผู้หญิง อู่ย่างจิน ท่านเป็นสตรีผู้มีจิตใจเมตตากรุณาสูงยิ่ง ทุกๆวัน ท่านคอยดูแลให้ความรักและปกป้องสรรพชีวิตเสมอมา ที่สำคัญ ท่านผู้หญิงหมั่นอบรมปลูกฝัง ลูกหลานทุกคนให้มีนิสัยโอบอ้อมอารี และหนีห่างจากการฆ่าหรือเบียดเบียนสัตว์ตลอดจนกำชับบ่าวไพร่ คนรับใช้ในบ้าน ไม่ให้ทำอันตรายใดๆต่อสัตว์ทุกชนิดณ ลานหน้าบ้านของท่านผู้หญิง มีสวนขนาดใหญ่ ซึ่งเขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยหลายหลากชนิด ทั้งประเภทที่มีผลให้รับประทานอย่างดกดื่น และประเภทออกดอกบานสะพรั่ง ซึ่งส่งกลิ่นหอมสดชื่นกระจายไปทั่วอาณาบริเวณโดยรอบเหตุฉะนี้ จึงมีนกนานาชนิดออกมาอาศัยทำรังอยู่ตามกิ่งไม้แทบทุกต้น ในฤดูใบไม้ผลิ แม่นกทั้งหลายจะพากันบินมาที่สวนแห่งนี้เพื่อให้กำเนิดลูกนก ไม่นานลูกนกตัวน้อยๆก็ส่งเสียงร้องจิบจิบจับจับอยู่ในรัง ทุกตัวต่างอ้าปากน้อยๆไว้คอยแม่นกที่คาบอาหารมาป้อนให้ ยามใดที่คนในบ้านทั้งเด็กเล็กและผู้ใหญ่เดินผ่านมา ก็มักจะก้มลงดูลูกนกในรังซึ่งอยู่ต่ำมาก โดยที่พวกเขาไม่แตะต้องหรือรบกวนมัน ส่วนพวกนกก็ไม่ตกใจกลัวเลยแม้แต่น้อย แม้กระทั่งนกหงส์ตัวใหญ่ ที่มักจะบินมาพำนักอยู่บ่อยๆ เมื่อเห็นคนเดินเข้ามาใกล้ก็ไม่หลบหนี ทั้งคนเอ่ยนกเอ่ยปลาเต่ากระทั่งหนอนตัวกระจ้อยร่อย บนต้นไม้ใบหญ้ายามนั้นสายลมโบกโบยพัดพากลีบดอกไม้ ล่องลอยโชยกลิ่นหอมกระจาย บรรยากาศอันเปี่ยมด้วยความสุขของสรรพชีวิตเช่นนี้ สวนในบ้านของท่านผู้หญิงอู่หยางจิน จึงเป็นประดุจดังสวรรค์บนแดนดิน ตงพอหวีซื่อ บุตรชายของท่านผู้หญิง ชั่วชีวิตของเขาชอบทานแต่อาหารเจ และรักการปล่อยสัตว์ นี่ย่อมแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งรักและเมตตา ที่ได้รับถ่ายทอดจากผู้เป็นแม่โดยแท้ เขาเคยกล่าวว่า ในบ้านเรือนของผู้มีเมตตา นกกระจอกจะสร้างรังอยู่ใกล้คน ด้วยหวังให้คนช่วยปกป้องจะได้ปลอดภัยจากงูและสัตว์ร้าย แต่ที่ใดนกกระจอกสร้างรังไว้สูง และไกลลิบ นั่นก็เพราะไม่อยากให้คนเข้าไปใกล้ ด้วยว่า คนนั้นโหดเหี้ยมกว่างูและสัตว์ร้ายใดๆเสียอีก